สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับ Side Quest ตัว Survival ยังไม่มีคนที่เป็นผิวสีมาก่อนใช่ไหมเราก็จะได้เทคนิคนะครับในการลงสีผิวแบบคนผิวสีนะครับผมนี่ก็ถือว่าเป็นตัว Survival ตัวสุดท้ายนะครับในเกม Dead by Daylight ของเรานะครับ สวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะครับกับ Side Quest และนี่คือการ paint Dead by Daylight ครับเราเดินทางกันมาถึงตัวที่ สิบสอง แล้วนะครับจาก สิบสาม ตัวนะครับตัวนี้ถือเป็นรองสุดท้ายและเป็นอีกหนึ่ง Survival ที่ผมหาชื่ออยู่นานมากนะฮะจนกระทั่งเขารู้อ๋อมันออกเสียงว่า Claudette เออนั่นคือน้อง Claudette คนนี้นี่เองครับผมแน่นอนครับว่าครั้งนี้เราก็ได้สีใจดีไทยโทนนะครับสีดีๆที่คนไทยสร้างนะฮะมาร่วมกัน paint miniature board game Dead by Daylight ในครั้งนี้ครับผม อ่ะจากที่ผมดูสีนะครับตัว Claudette เนี่ยสีหลักของเขานะครับเสื้อผ้าเนี่ยจะเป็นสีชมพูกางเกงผ้ายีนผิวจะเป็นผิวแบบผิวคล้ำที่เราทำมาตลอดเนี่ยตัว Survival อ่ะยังไม่มีคนที่เป็นผิวสีมาก่อนใช่ไหมอ่ะคราวนี้ เราก็จะได้เทคนิคนะครับในการลงสีผิวแบบคนผิวสีนะครับผมโดยการที่เราจะลงรองพื้นเนี่ยปกติก่อนหน้านี้ผมลงเป็นแดงเป็นชมพูเป็นส้มเนาะเราจะกลับมาที่สีกลักที่คุ้นเคย อ่า ผมจะใช้สีกลักในการลง body tone เขาทั้งหมดนะฮะตั้งแต่ใบหน้าออคอหน้าอกมือข้อเท้านะครับของโมเดลตัวนี้นะฮะด้วยสีกลักหลอดนี้หลอดเดียวเลยนะครับ แต่ว่าการลงสีกลักเนี่ยมันจะ มันจะแบบ โดดเกินไปเพราะงั้นที่ผมจะใส่เข้ามาเพิ่มด้วยก็จะมีฝาดด้วยเล็กน้อยนะครับให้มันมีความอมแดงอยู่บ้างเริ่มกันเลย เอาฝาดมาก่อนหนึ่งแมะ ต่อด้วยกลักนะครับ โอเคประมาณนี้นะฮะ หนึ่งต่อสี่ส่วนนะครับผม เนื่องจากว่าพื้นผิวมีค่อนข้างน้อยนะฮะผมก็จะใช้พู่กันเบอร์เล็กในการผสมแล้วก็ใช้ในการทา เราก็จะได้ body tone นะครับที่เป็น skin tone ราวๆนี้ ออกน้ำตาลหน่อย น้ำตาลแดง โอเคเริ่มต้นนะครับผมจะทาลงไปบนใบหน้าใบหู ส่วนต่างๆที่เป็นเนื้อนะฮะ เนื่องจากมันอยู่ในสุดเพราะงั้นทาไปได้เลยไม่ต้องกลัวเลอะนะทุกคน นี่คือการลงสีของ skin tone นะฮะของตัว Claudette นะครับผมเสร็จตรงนี้แล้วเนี่ยเราก็จะมาลงสีอื่นก็คือส่วนของกางเกงนะฮะกางเกงเนี่ยผมก็จะใช้สีกะลาโหมนะฮะเอามาทำเป็นสีของกางเกงยีนเสร็จแล้วจะผสมเข้าไปด้วยสีดำเขม่าอีกแล้วนะครับเพื่อให้โทนของเกงยีนเนี่ยดูเข้มขึ้นกับจะใช้สีเขียวขาบตัวนี้นะครับในการทำ layer ของ สีเอ่อ กางเกงยีนนะฮะ จะผสมสามตัวนี้เข้าด้วยกันอย่างไรนะครับก็ทำอย่างนี้เลยนะครับอันดับแรกฮะ ท่านผู้ชมครับ คุณใช้กะลาโหม นะครับลงพื้นที่ไปก่อน อ่าจำนวนมากหน่อยนะฮะกะลาโหมเนี่ยเสร็จปั๊บคุณก็ตามด้วยดำเขม่านะครับ ดำเขม่าก็ตามไปแต่ว่าใช้น้อยนะอย่าลืมว่าสีดำค่อนข้างเข้ม นี่เท่านี้ เสร็จปั๊บใช้เขียวขาบนะครับ วางใกล้ๆกับกะลาโหม ครึ่งหนึ่งจากนั้นก็ใช้พู่กัน ผสมน้ำแตะเข้าไป ยีทั้งหมดเข้าด้วยกัน คุณจะได้เขียวขาบที่เข้มขึ้น อย่างนี้เราก็ต้องเติมกะลาโหมเข้าไปอีกหน่อย หนึ่ง สอง เราว่าดำเขม่าไม่ต้องละเพราะว่ามันมืดพอ โอเคก็มีความเป็นยีนนะฮะมีความเป็นยีนขึ้น เมื่อได้สีตามที่ต้องการแล้วนะครับเราจะทาตั้งแต่ด้านบนไล่ลงมาข้างล่างนะครับแล้วก็ดูในในภาพตัวอย่างเนี่ยก็คือมีแค่กางเกงอย่างเดียวนะฮะที่เป็นสียีนนะครับผมก็เอาเลยแล้วกัน มีแขนเสื้อตรงปลายแขนเสื้อเนาะ อ๋อมันคือเชิ้ตด้านในที่เป็นสีฟ้าใช่ไหม ทาได้ทาได้ เรียบร้อยแล้วครับกับการ paint กางเกงยีนแล้วก็ส่วนของปลายแขนเสื้อที่มีความเป็นสีน้ำเงินอยู่นะครับต่อไปเนี่ยเราก็จะมา paint ตัวเสื้อเชิ้ตนะฮะให้เรียบร้อยด้วยการที่ใช้สี แดงชาติตัวนี้นะครับ ผสมเข้ากับขาวผ่องตัวนี้นะครับจากโทนที่ดูเนี่ยเราน่าจะต้องผสมสีทั้งสองตัวนี้เข้าด้วยกันนะครับในอัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งนะครับเพื่อให้สีทั้งสองเนี่ยกลมกลืนนะฮะสมานฉันท์กันเป็นอย่างดีนะครับผม ไม่ได้มีนัยยะใดๆนะไม่ต้องไปแปลงนะ แตะน้ำมานิดนึง เมื่อเสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้สีแดงอ่อนแบบนี้นะฮะอย่าผสมให้เป็นสีชมพูเราใช้สีแดงอ่อนทุกท่านตั้งสติดีๆใช้สีแดงอ่อนไม่ใช่สีชมพูโอเคนะเราเอาสีแดงอ่อนตัวนี้เนี่ยมา paint ลงบนโมเดลนะครับที่เป็นเสื้อแจ็คเก็ตเสื้อเชิ้ตทั้งหมดได้เลยลงสีแดงอ่อนลงไปนะครับ เสร็จแล้วครับกับสีชมพูอุ้ยไม่ใช่สีแดงอ่อนโทษ <laughs> เอานะมันก็เรียกคล้ายๆกันแหละเสื้อสีแดงอ่อนของเรานะครับก็ลงเสร็จแล้วนะฮะขั้นตอนต่อไปเนี่ยจะสนุกสนานมากนะครับคือเราจะใช้สีดำในการทาบนเส้นผมรองเท้าและก็กรอบแว่นตานะครับมา สีที่ใช้ก็จะเป็นดำเขม่าเท่านั้นอย่างเดียวหนึ่งเดียวของเราอันนี้นะครับผมหนึ่งหยด อ้วนๆลงบน wet palette ของท่าน แบบนี้ พื้นที่ที่ใช้นะครับค่อนข้างจะมีความเล็กผมจะใช้พู่กันขนาดกลาง paint กระจายลงไป ผมจะ paint นะฮะตั้งแต่ด้านบนลงมา คราวนี้เดี๋ยวผมจะมา paint ส่วนกรอบแว่นก็จะเปลี่ยนพู่กัน ไปใช้เบอร์เล็ก แล้วค่อยมา paint รองเท้าครับ โอ้ย รองเท้าก็จะเป็นสีดำไปเลยนะฮะ ส่วนปลายจมูกเท้าก็ปล่อยให้ขาวไว้ convert convert เสร็จแล้วครับสำหรับการลง detail นะฮะในส่วนของสีดำแล้วก็ตรงนี้นะฮะตอนท้ายเนี่ยผมเอาสีน้ำเงินนะฮะมาทาในกรอบแว่นด้วยนะครับผม ขั้นถัดไปเนี่ยเราจะเห็นว่าตัวละครเนี่ยเขามีผ้าพันแผลนะฮะแล้วก็ มีชายเสื้ออีกนิดนึงซึ่งผมจะเลือกเอาสีขาวนะครับเป็นขาวขาวผ่อง อ่าตัวนี้นะครับเอามาใช้งานในการ paint ลงไปนะครับในส่วนที่ผมต้องการใช้ไม่เยอะใช้แบบจิ๊ดเดียวพอเสร็จตรงนี้อย่างที่ว่าครับทา base ดำได้เลยทำไมไม่ลงโทนของ body skin ใช่ไหมครับเนื่องจากว่าตัวนี้เป็นตัวละครผิวสีนะครับการที่เราจะลงโทนเข้าไปเนี่ยสามารถทำได้ด้วยการเพิ่มโทนที่เข้มขึ้นเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงแต่ทำ detail ให้ครบก่อนนะครับพู่กันที่ใช้นะครับจะเป็นพู่กันเบอร์เล็ก เบอร์ละเอียด เราจะทาตรงปลายเสื้อนะครับ แบบนี้ ผ้าพันแผล ตรงนี้เนื่องจากว่าเป็นสีเทาอยู่แล้วผมจะลงลงไปแค่ ให้พอเป็นแบบ เน้นไฮไลท์เขาแล้วกัน แบบนี้ เว้นช่องว่างไว้นะครับ ตรงแว่นตาผมจะใส่สีขาวลงไปหนึ่ง หนึ่งจุด ปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้เรียบร้อยนะครับในส่วนของ detail ที่เป็นสีขาวนะฮะเดี๋ยวขั้นถัดไปนะครับเราจะมาทำ skin tone นะฮะซึ่งเป็นโทนเข้มของตัว ผิวสีอย่างนี้นะครับผมก็จะใช้สีกลักนี่แหละส่วนสีที่จะมา drop tone ลงไปนะครับผมจะนำลูกหว้ามาใช้จะมีความอมม่วงใช่ไหมล่ะใช่แตะลูกหว้าไปนะครับ
โอเคครับผม
เราจะเอาสีกลักนะครับ มาผสมกับลูกหว้า แบบนี้ เนี่ยเราก็จะได้โทนของสีผิวของเขา ที่มีความออกแดงออกเข้มผสมน้ำจำนวนมากนะครับ นี่แบบนี้ แล้วเริ่มเอามาทาบนชิ้นตัวโมเดลนะครับผมจะวางตรงกรอบหน้าก่อนเนาะค่อยๆไล่จากตัวใบหน้านะครับมือแล้วค่อยเข้ามาที่ข้อเท้า ในส่วนของผ้าพันแผลนะครับผมจะผสมกระกับสีขาวแล้วย้อมให้มันดูมีความเก่าขึ้นนะครับเราก็ใช้สีกลักที่อยู่ในจานสีเนี่ยครับผสมกับขาวตรงนี้ ผสมน้ำนิดนึงเจือจาง แล้วทาลงไปนะครับบนผ้าพันแผล หลังจากนั้นครับตัวโทนที่เราใช้กับสีลูกหว้าเนี่ยนะ ผมจะเอามาผสมกับสีชมพูเอ้ยสีแดงอ่อน เขารู้กันหมดแล้วไม่ต้องมาเอ้ยหรอกแม่ ทำไปได้ แบบนี้นะครับ แล้วทาย้อมตัวเสื้อลงไป เราก็จะได้ detail ของเสื้อแบบสมบูรณ์นะครับ จากนั้นแตะสีขาวเล็กน้อยครับ เราจะใช้สีขาวตรงนี้ครับ ทาลงไปที่ปลายรองเท้า ด้านข้าง เท่านี้เราก็เรียบร้อยแล้วฮะ และแน่นอนครับขั้นถัดไปฮะ เราจะเอาไปลงพื้นดำนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าพอเสร็จแล้วเป็นยังไงนะ และนี่ก็เป็น detail ทั้งหมดนะครับของตัว Claudette เออจำชื่อได้แล้วเว้ย อ่า เราจะ paint กันประมาณนี้นะครับ ให้ตัวโมเดลมีความแบบชัดเจนสดใสขึ้นมาหน่อยนะฮะ สุดท้ายแล้วครับผมทุกท่าน เดี๋ยวเราก็จะนำมาทำสี base นะครับ ด้วยสีดำเขม่าเช่นเดิมนะครับผม ปิดงานแล้ว ปิดงานแล้ว ดำเขม่า มุบมุบเสร็จแล้วครับผมสำหรับตัว Claudette นะฮะจากบอร์ดเกม Dead by Daylight นะครับ paint ด้วยสีไทโทนนะฮะผมอันนี้ก็เรียบร้อยทั้งตัวแล้วนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นตัว Survivor ตัวสุดท้ายนะครับในเกม Dead by Daylight ของเรานะครับ เราเท่ากับว่าเหลืออีกหนึ่งตัว ใช่ไหมจากในกล่องมันมีให้ให้ให้มาทั้งหมดเนี่ยคือ สิบสาม Miniature นะครับตัวสุดท้ายนะฮะจะเป็นตัวฆาตกรนะฮะสำหรับทุกท่านนะครับที่ดูกันมาถึงตรงนี้แล้วนะครับ ขอขอบคุณมาก ๆ เลย เป็นยังไงกันบ้างฮะ paint กันได้ไหมสนุกไหมเพลินๆเนาะไม่ยาก อันนี้ก็พยายามทำให้ทุกท่านแบบทำตามกันได้ไม่ยากนะครับผมด้วยสีไทโทนนี้เลย ยังไงก็นะครับ ถ้าสนุกชอบใจสงสัยตรงไหนฝากคำถามทิ้งกันมาได้นะครับ หรือใครสนใจเดี๋ยวในอนาคตเราจะมีคอร์สสอนแล้วนะ รอก่อน รอแป๊บ รอได้เลยนะครับอ่ะสำหรับวันนี้ผมและเจ้า Claudette นะครับ ขอลาไปก่อนฝากทุกท่านนะ กดติดตามกด Subscribe กระดิ่งแจ้งเตือนไว้ทั้ง สอง ช่องนะครับ ตั้งแต่ bgn Squad และ Arm Epic นะครับผม ยังไงก็ขอขอบคุณมาก ๆสำหรับทุกท่านที่ดูกันถึงตอนนี้ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ พบกันเทปหน้ากับฆาตกรตัวสุดท้ายในกล่อง Dead by Daylight และสีไทโทน เจอกันจ้ะ ไปเอาเข้ากล่อง